เปลี่ยนเพลงใน YouTube ที่พวงมาลัยไม่ได้ เป็นยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับน้าสายครับ Isuzuมีปัญหาบอกด้วยนะครับ วันนี้มาชวนคุยเรื่องของปัญหาสมาชิกนะครับ ที่คุยกันมา 2-3 วันแล้วก็คือเปลี่ยนเพลงใน YouTube นะครับ ที่ปุ่มพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ขอแยกก่อนว่าตอนนี้นะครับ คนที่มีปัญหานะ ก็คือจะเป็นคนที่ใช้ YouTube แบบไม่เสียเงินนะครับ ก็คือว่าสำหรับคนที่ใช้ YouTube แบบพรีเมียมเนาะจ่ายเป็นรายปีรายเดือนอะไรเงี้ย คุณจะไม่มีปัญหานี้นะครับ เพลงในแอป YouTube เนี่ยเปลี่ยนได้ไม่ว่าจะเป็นในบลูทูธหรือว่าในApple CarPlay Android Auto อันเนี้ยไม่มีปัญหาครับ คุณเปลี่ยนได้หมด ส่วนคนที่มีปัญหาเนี่ยเขาจะใช้ YouTube ฟรีก็คือดูโฆษณาแล้วก็ฟังเพลงแล้วก็เปลี่ยนเพลง แต่ตอนนี้ครับผมคิดว่า YouTube เขาน่าจะปรับเนาะก็คือคนที่ไม่เสียเงินนะครับจะไม่สามารถเปลี่ยนเพลงได้แล้วนะครับ ทางแก้มันมีครับอยู่ 2 ทางนั่นก็คือ 1. ไปเสียเงินครับ เป็นสมัครเป็น YouTube Premium เนี่ยคุณก็จะฟังเพลงแล้วก็เลือกเพลงเปลี่ยนเพลงได้แล้วก็ไม่มีโฆษณานะครับ แต่สำหรับสายฟรีนะครับ ผมมีอีกทางออกหนึ่งนะครับ ซึ่งณปัจจุบันในเวลานี้นะครับ มันยังใช้ได้นะ แต่อนาคตเนี่ยมันจะใช้อาจจะใช้ได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้นะครับ ก็คือใช้แอป Youtube Music ครับ Youtube Music เนี่ยก็จะเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ไว้ฟังเพลงสำหรับ YouTube โดยเฉพาะ อันนี้ครับที่ผมทดลองทดสอบนะ ไม่ว่าจะเป็นในบลูทูธหรือว่าในAndroid Auto เนาะแบบเสียบสายเนี่ยของ Android นะครับ ใช้งานได้ยังเปลี่ยนเพลงได้นะครับ
ผมเนี่ยจ่ายYouTube Premium ไง มันก็เลยเปลี่ยนเพลงได้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะ เปลี่ยนได้นะ ไม่มีปัญหานะ เปลี่ยนเพลง เป็น Android นะ คือตัวนี้ครับ ไม่ได้สมัคร YouTube Premium นะ ก็ไม่สามารถเลื่อนเพลงได้นะครับ ดูนะครับ เนี่ย มันเลื่อนไม่ได้นะผมจะใช้ตัวแอปที่เป็นYouTube Music นะครับ YouTube Music มานะ ลองเลื่อนนะครับ เห็นไหม ก็ลองไปใช้ YouTube Music ฟังเพลงในรถก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะแก้ปัญหาเบื้องต้นไปได้
ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่เปลี่ยนเพลงไม่ได้วันนี้เนาะลองไปโหลดแอป YouTube Music มาเล่นดูนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับช่องไว้ด้วยนะครับ ไว้พรุ่งนี้มีข้อมูลอะไรใหม่ๆมาอัปเดตเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ